ส่วนฝ่ายกฎหมายของมันก็ป้องชวนค่ะ ไปฟาดพร้อมพงษ์ คำพูดไม่มีสาระไร้ประโยชน์ จะปกป้องนายควรตักน้ำใส่กะโหลกค่ะ มึงด้วยค่ะ
Is a dangerous group
มึงไม่ปกป้องนายเหรอคะ
we're dealing with now.
แล้วนายมึงไปกรีดเขาทำไม เขาจะเลี้ยงหลานหรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่มันไปเกี่ยวอะไรกับมึง พอเขามาปกป้องนายเขาบ้างบอกให้เขาไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเอง กูบอกว่ามึงนั่นแหละค่ะ ไปชะโงกดูเงาตัวเอง ว่าวันเนี้ยนะคะมึงไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องไปหวังดีกับใครหรอกค่ะ มึงเอาแค่บริหารพรรคมึงเนี่ยนะให้ได้เกิน 25ไหมการเลือกตั้งปี 70นะปากเสียค่ะ ปากแบบนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ใครบอกว่าปากมันเป็นปากใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งคะยันบอกปากแบบนี้แถวบ้านดิฉันเขาเรียกว่าปากหมาค่ะ นี่เรื่องจริงค่ะนะคะแหมภูมิใจเหลือเกินนะคะ ที่คนใต้อย่างนู้นนี่นั่นนี่ก็เลยบอกว่าคนใต้เนี่ยเขาเป็นอะไรกับมึงคะเขาเป็นเด็กใน control มึงเหรอเดี๋ยวก็คอยดูแล้วกันว่าเลือกตั้งปี 70นะคะมึงจะสามารถบอกคนใต้ได้ไหมว่าไม่ต้องมาเลือกพรรคกูอะบอกว่าทักษิณมาแล้วก็ป่วนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ในขณะที่ตัวเองเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า จะถามหาผลงานอะไรก็ไม่มีวันๆจีบปากจีบคอด่าคนนู้นคนนี้ วันๆก็บอกว่าตัวเองดียึดมั่นในหลักการหลักการอะไรของมึง หลักการของมึงมึงยึดมั่นไปชาติเจริญกูไม่ว่าค่ะ ถ้ามึงยึดมั่นในหลักการแล้วชาติไม่เจริญประชาชนอดอยากยากแค้นมึงไม่ต้องยึดค่ะ ผลงานของพวกมึงเนี่ยมันเยอะมาก จะมากรีดทำไมคะ ตัวเองก็ไม่ใช่สะอาดบริสุทธิ์นะน้องชายตัวเองทำยังไงคะหนีคดีฉ้อโกงหนีจนหมดอายุความแล้วก็กลับมาเป็นคนดีหน้าตาเฉยนะหรือแม้กระทั่งหลาย ๆ คนที่ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นหัวหน้า แล้วทำอะไรบ้างคะวันนี้ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะอายไม่กล้าออกมาพูดพลพรรคของตัวเองนะคะลงถนนไปไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ไปป่วนไม่ให้เขามีการเลือกตั้ง และไปทำให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะส่วนพรรคของตัวเองยึดมั่นในหลักการ แต่บอยคอตการเลือกตั้งสองครั้ง มึงเป็นดิฉันถามว่ามึงเป็นประชาธิปไตยขอโทษนะคะภาษาอะไร ถ้ามึงเป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยถ้ามึงบอยคอตการเลือกตั้งทำไมมันไม่ลงเลือกตั้ง เหตุผลก็คือลงเลือกตั้งไปก็แพ้ก็อายเขานะตั้งแต่มีทักษิณชินวัตรตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยขึ้นมาพรรคมึงไม่เคยชนะการเลือกตั้งค่ะ เอาง่ายๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนพวกมึงเป็นรัฐบาลเนี่ย ผลงานมึงมีตั้งแต่ปรส800,000 ล้าน ตอนนั้นไฟแนนซ์ล้ม นะคะตอนมึงเป็นรัฐบาลมีกรณีสปก 4-01 อัปยศอดสูเอาที่ดินที่เขาจะแจกคนจนไปให้เศรษฐี ตอนมึงเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะมึงทำอะไรคะมึงบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย แจกนู่นแจก เหมือนอะไรอะไรก็แจกแจกเงินไม่ได้ช่วยอะไรกับประชาชนแต่ว่าพรรคมึงก็เคยแจกเช็คช่วยชาติ ซึ่งจริงๆแล้วกูอยากจะเรียกว่าเช็คชั่วชาติด้วยซ้ำไป เพราะว่าเช็คนั้นก็เอาจากธนาคารของคนที่เป็นสมาชิกพรรคมึง แล้วตอนที่เช็คช่วยชาติที่ฉันบอกว่าคนที่ได้ก็คือคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม แม่ค้าไข่ปิ้งแม่ค้าขายหมูปิ้งพวกนี้เขาไม่ได้ประโยชน์ด้วย นะคะหรือแม้กระทั่งประกันราคาข้าวปปช.ชี้มูลแล้วว่าผิด แต่เอกสารมันไหลไปกับน้ำเพราะปีนั้นน้ำท่วม ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไม่ต้องออกมาพูดหรอกค่ะยิ่งพูดเนี่ยนะยิ่งเข้าตัว มาบอกว่าทักษิณนะคะไม่รู้จักพูดง่ายว่าไม่รู้จักอยู่ดีๆชอบออกมาป่วนอะไร มึงไปร้องเขาเขาก็ต้องร้องกลับมึงกลับค่ะ แล้วก็จะบอกนะคะว่าคำก็ขี้คุกสองคำก็ขี้คุกถ้าประชาชนอย่างกูจะเลือกคนขี้คุกมีอะไรไหม ช่างไข่น้ำนานถูกต้องค่ะแล้วไม่ได้ช่างเฉยๆแล้วไปจ้างจากต่างชาติมาทำอีกนะหมดไปตั้งเท่าไหร่ ดาหน้ามาถล่มค่ะ บอกว่าไม่ให้ราคาคนขี้คุกอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะหรือแม้กระทั่งมาฟาดเสด็จพี่เสด็จพี่ออกมาปกป้องเอาก็มึงไปด่านายเขา มึงไปด่าคนที่เขาเคารพเขาก็ต้องออกมาปกป้องพอเขาออกมาปกป้องเนี่ยไปหาว่าเขาเนี่ยไม่รู้จักตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเอง ปรากฏว่านะคะมึงลองไปชะโงกดูสิคะ เห็นอะไรบ้าง เขาติดคุกเนี่ยนะคะเขาติดคุกคดีการเมือง พวกมึงติดคุกคดีอะไรคะ ใช่ ดิฉันบอกว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้โง่ที่เขาไม่เลือกมึงเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาอะไรมากมายแต่เขารู้ว่าพวกมึงเนี่ยมันไม่ได้ดีจริง มึงเอาอะไรคะที่จะมาบอกว่าทำไมประชาชนถึงได้ชอบทักษิณ ก็ประชาชนเขารู้ไงคะว่าพวกมึงเนี่ยมันไม่ได้ของจริงมึงจะบอกเลยนะไอ้คำที่บอกว่าควรสำนึกได้แล้วเนี่ยนะไม่ใช่ทักษิณนะแต่เป็นมึงค่ะ เป็นมึงเลยที่ควรสำนึก ครั้งที่แล้วเลือกตั้ง62กระโดดเข้าไปร่วมกับรัฐบาล เพราะบอกว่าจะได้มีปัญญาจะได้มีโอกาสที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญแล้วตกลงจนกระทั่ง4 ปีมึงได้แก้ไหมคะ แล้วมึงยังร่วมกันสนับสนุนในม็อบต่างๆเนี่ยยังถามว่าไอ้พวกที่สนับสนุนให้มันมีม็อบเนี่ย มันไม่ป่วนเหรอคะ มึงอะสองรอบนะคะตั้งแต่พันธมิตรไล่ทักษิณ มาถึงกปปสไล่ยิ่งลักษณ์มึงก็ห้อยนกหวีด ลายธงชาติค่ะไอ้ชวน หลักฐานมีอยู่ค่ะ
To the dangerous
นะคะ
to the groups that you're dealing with now.
มึงให้ประชาชนเนี่ยนะคะเขาแห่มึงเข้าสภา มึงไม่อายเหรอฮะ และอีกผลงานของมึงเนี่ยดิฉันบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้หนี้ IMF ก็เคลม สนามบินสุวรรณภูมิแม่งก็เคลม30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยก็คงเสียดายนะคะที่ไม่เอา พอเพื่อไทยมาทำมึงตอนนั้นไทยรักไทยมาทำมึงก็บอกว่า30 บาทตายทุกโรค นะคะดาวเทียมมึงก็ไม่เอาเพราะมึงไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีปัญญาสมองแม่งแค่หางอื่นถูกแล้วบรรทุกทับ ผลงานที่พวกมึงภูมิใจมากที่สุดและกูดูแล้วมันสำเร็จที่สุดที่เป็นผลงานขึ้นหน้าขึ้นตาของพรรคมึงก็คือพรรคมึงไม่เอาชินวัตรค่ะ อันนี้ชัดเจนมากมึงไม่ต้องมาปฏิเสธเลย นะคะ คิดดูก็แล้วกันค่ะ ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูหนังหน้าตามที่ลูกน้องมึงไปบอกเสด็จพี่ ปรากฏว่ามึงเป็นนายกได้2 สมัย เป็นรัฐบาล3 ครั้ง แต่คนใต้ นะคะก็ไม่มีถนนดีๆ เป็นเพราะสองพี่น้องไง <laughs> เป็นเพราะสองพี่น้องตระกูลชินวัตรนั่นแหละ ภาคใต้ถึงไม่เจริญไม่ใช่เป็นเพราะมึง แต่ปากมึงก็เป็นคนบอกเอง ว่าเป็นเพราะมึงนี่แหละ นะคะ ทักษิณเลยไม่ได้สสที่ใต้แม้แต่คนเดียวอ้าว ก็ทักษิณก็ไม่ได้สส แล้วเขาจะเอาแรงที่ไหนไปทำให้ล่ะ นะคะทุกจังหวัดเนี่ยมันต้องมีสส ถึงจะไปทำอะไรได้ก็สสเป็นของมึงทำไมมึงไม่ทำกันล่ะคะ ที่ใต้ไม่เจริญเนี่ยเพราะสองพี่น้องชินวัตรนะคะไม่ใช่เพราะมัน สัญญาณดาวเทียมก็ไม่เอาเพราะวิสัยทัศน์ไม่มี30 บาทนี่ก็ไม่เอาค่ะเพราะมันจะไปทำได้ยังไงไม่มีปัญญาเราก็คิดไม่ออก ส่วนการใช้หนี้ IMF นะคะเขาใช้ไปแล้วก็ยังเสือกมาพูดอีกค่ะว่าจะรีบใช้ไปทำไมน่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นก่อน สนามบินสุวรรณภูมิก็กูเนี่ยนะคิดจะสร้างกูจะสร้างจะสร้างกูยังไม่ได้สร้างสักที สนับสนุนทั้งกปสทั้ง พันธมิตร นะคะ และจะบอกเลยนะคะบอกว่าแม้ว่าทักษิณจะเป็นคนขี้คุก แม้ว่าทักษิณจะถูกใส่ร้ายอะไรต่างๆนานา แต่เขาไม่ได้เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้มีประชาชนเสียชีวิต99ศพแล้วลอยหน้าลอยตาบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องรับผิดชอบ มึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะชวน รบกวนมึงช่วยพูดด้วยค่ะ ออกมาแก้ตัวหน่อยสิคะ รบกวนมึงพูดถึงเรื่องนี้ด้วย มึงอย่าลืมนะคะว่า 99 ศพนั้นก็คือเป็นคนไทยเป็นมนุษย์ค่ะ แล้วเขาเป็นอะไรล่ะ มึงลืมไปแล้วเหรอคะ นั่นคือผลงานของพวกมึงเหรอคะ แล้วเป็นผลงานที่แม่งไม่เคยมีความรับผิดชอบ หลังจากนั้นเลือกตั้งปี 54 ยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้เป็นยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเป็นนายกพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเขาออกพรบนะคะเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมืองผู้ที่เสียชีวิต ก็พวกมึงอีกนั่นแหละค่ะมาด่าเขาอีก บอกว่าเอาภาษีประชาชนไปช่วยพวกเผาบ้านเผาเมือง แต่มึงไม่ได้พูดถึงคนที่เสียชีวิต 99 ศพอ่ะ กูถามมึงหน่อยเถอะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ถูกด่าทั้งที่เป็นคนที่นะคะ ทำเรื่องเงินเยียวยา ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้ 99 ศพนั้นเสียชีวิต แต่พรรคที่มีส่วน คือจะต้องรับผิดชอบไหมอะก็มึงเป็นรัฐบาลแล้วมึงเป็นนายกอะ ทหารบอกแล้วถ้าไม่สั่งเขาไม่ออกอะ แล้วมึงก็บอกว่ามึงไม่ได้ทำทหารทำอะมึงโยนกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วกูถามมึงหน่อยเถอะค่ะว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งมาช่วยมาเยียวยา นะฮะมาเอาตังค์ให้เขา มึงด่าทำไมเขาทำเนี่ยเขาถูกด่าในขณะที่เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ มึงยังเอามาด่ากันได้เลยจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร เอาแค่ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยเดียนบอกว่า มันก็สมเหตุสมผลแล้วที่มึงเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าต่ำ10แน่นอนค่ะกูบอกมึงเลย นะคะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาเยียวยา คนที่มึงทำให้เขาเนี่ยต้องมีเรื่องต้องให้เยียวยา ประสาทไหม ส่วนฝ่ายกฎหมายของมันก็ป้องชวนค่ะไปฟาดพร้อมพงคำพูดไม่มีสาระไร้ประโยชน์ จะปกป้องนายควรตักน้ำใส่กะโหลกค่ะมึงด้วยค่ะ มึงไม่ปกป้องนายเหรอคะ แล้วนายมึงไปกรีดเขาทำไม เขาจะเลี้ยงหลานหรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่มันไปเกี่ยวอะไรกับมึง พอเขามาปกป้องนายเขาบ้างบอกให้เขาไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเอง กูบอกว่ามึงนั่นแหละค่ะไปชะโงกดูเงาตัวเอง ว่าวันเนี้ยนะฮะมึงไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปหวังดีกับใครหรอกค่ะมึงเอาแค่บริหารพรรคมึงเนี่ยนะให้ได้เกิน25ไหมการเลือกตั้งปี70นะ ปากเสียค่ะ ปากแบบนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ใครบอกว่าปากมันเป็นปากใบมีดโกนอาบน้ำผึ้งคะ ยันบอกปากแบบนี้แถวบ้านดิฉันเขาเรียกว่าปากหมาค่ะ นี่เรื่องจริงค่ะ นะคะ แหมภูมิใจเหลือเกินนะคะที่คนใต้อย่างนู้นนี่นั่นนี่ก็เลยบอกว่าคนใต้เนี่ยเขาเป็นอะไรกับมึงคะ เขาเป็นเด็กใน control มึงเหรอ เดี๋ยวก็คอยดูแล้วกันว่าเลือกตั้งปี 70นะคะมึงจะสามารถบอกคนใต้ได้ไหมว่าไม่ต้องมาเลือกพรรคกู นะคะบอกเลย ผลงานโคตรเยอะ
Dangerous group
นะคะปรส
that we're dealing with now.
นะปรส800,000 ล้าน